ลาบแหลวปลาตองพี่น้อง ปลาตองหรือว่าปลากาย
อร่อยแล้ว พอแล้ว
ฝีมือแม่น้องเหมย สบายดีเด้อพี่น้องจ้าสบายดีเบิดสุผู้สุคน
ในบ่เผ็ดก็กันเอาพริกเอา
ลาบปลาตองอาหารแลงมื้อนี้เนาะ
สบายดีพี่น้อง
เมนูนี้ขอผ่านพี่น้องบ่เป็น <laughs> ให้แม่น้องเหมยลาบ
อืม
เพื่อแล้วแล้วกล้ามแขนขึ้น เพราะว่ามันเฮ็ดยากเดะ คันถ้าเราเฮ็ดเป็นน่ะเนาะ
คน
เราคนมันสิได้หลายพี่น้อง มันฟูเนาะ ปลาตอง
คนบ่ได้ก็เป็นน้ำแรกๆเป็นคน
อื้อ กินกับผักกะเดาเนาะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อน บ่ได้กินแต่โดนแล้วเดะลาบปลานี่
เรียบร้อย อืม
อืมพี่น้อง หอมแล้วพดอกอก อันนี้เอามาคั่วเนาะ เฮ็ดส้มก็แซ่บพี่น้อง ปลาตอง เฮ็ดส้มกับลาบนะเนาะบ้านเรา
การให้กินบ่ได้มันก้างก้างมันลายนอกจากเขาตักลาบค่ะ
เขาเจ้าลอกหนังแล้วก็มาขูดเอา แต่นอกจากลาบกับ อั่น เฮ็ดส้มนี่บ่รู้ว่ามีเมนูหยัง ลูกชิ้นเนาะ
สิ
เจ้าไปเฮ็ดลูกชิ้นปลา
เขาก็ไปบดหั่นเด้กระชันมันก็บ่ได้คือกันมันก้างนะป่านะ
เออ บดใส่แป้งเนาะ
ป่ามันก้าง
ถ้าว่าลูกชิ้นก็คือสิแซ่บเพราะว่ามันเหนียวเดะ
อืมมันเด้งเนื้อมันฟู
กินข้าวจ้อย
เรียบร้อย
กิน กินหมกบกกินกินหมกบกไปกินหมกบกมา มาคมถมน้ำลายออกมาเลือดย่อยครับ
อืม
แซ่บ
เดี๋ยวไปว่าไงกัน
อืม สุกแล้วพี่น้อง แต่แซ่บเนาะ
เรียบร้อยปรุงได้กินได้อีกจัก
อาหารแบบคุณยายมักพี่น้องแต่ว่าเลาบ่อยู่มื้อนี้ มื้อเช้าพู้นเลยเนาะ แม่น้องเหมยเมือส่งเพราะว่ามื้อนี้วันศีลพี่น้อง เราสิเมือ
เรามาฟังธรรมะ ปกติเราก็บ่ได้เมื่อหรอก
จำศีล
ปกติเราบ่เมื่อพอออกพรรษาได้แต่ว่าเราอันเฮียครูเพิ่นมา
ยาคูมาบ่
แม่นเพิ่นมาแต่เฮียนแล้วก็เลยเมื่อฟังธรรมะ
พอแล้วยาย เฮ็ดสองจานเอา
พอบ่
มันจั่งบ่ยากกัน
ต้องเอาผักเข้ากลางค่ะแตงเข้ากลางใส่ในสองขอบ
นี่พี่น้อง
จะอันก็คน
อาหารของเรา กินกับผักกระเดา มีก้อนหมูได้นี่พี่น้องซื้อมาจากตลาด
เชื่อมันตลาด มีคน
<laughs> กินกับหมักถั่วเฮเนาะลาบป่า ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง ตาแซ่บ
บ่มีตัวก่อนก็ออก
มาเด้อพี่น้อง
อีหนาปีใช่แค่หลายลูก
แม่
มาเด้อพี่น้อง
อะไรเด้
ลาบปลา
หน้าบริหาร
ลาบปลาตอง แม่น้องเมย์กำลังกินนัง
เอาไข่ต่อ
สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวแน่
เอาไข่
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เอาแล้วพี่น้องครับ
สบายดีป้า
มืดบ่ค่อยเอาสมวันลม
มัน
พอดีอยู่ซ้ำ
มันอยู่บนพอดี
บ่ลม
นายมันมัน มันบ่หนาว
แต่ว่า
สิบ่หนาว
อาจสิอากาศเย็น
เริ่มฮ้อนเห็นไหมบัดนี้
เมื่อคืนนี่เขาไปซึ่งอยู่ห้องน้ำประมาณชั่วโมงหนึ่งที่น้ำอยู่ซึ่ง เปิดสิบสาม
เปิดใหม่อุ่นๆนะเปิดใหม่
บริเปิดใหม่
ถ้ามันหนาวกว่าเก่าได้เนาะแม่สิไปยืนซอกสาม
ตอนนี้นอนกูจะอาบ
ไปที่นอนยังจะอาบ
มื้อนี้ มื้อนี้ <laughs> อีเมอยู่เผาหมูพี่น้อง
ยูทูบ
<laughs> คือ เจ้าบ่มีเครื่องบ่
เมื่อเอาเครื่อง
เมื่ออาบน้ำจึงออกมา
เดี๋ยวเขาออกมาส่ง เนี่ย
อีเมเผาคืนหนึ่ง
เที่ยวเขาของงูเราก็แม่นเรานะ
อยู่ไปกัมเด็กสอบไดีนอน
มื้อนี้คืนที่สามบ่ เผาแต่มื้อนี้ก็พอบ่ มันบ่หนาวแล้วใครเนี่ยปลาแม่อยู่นำแม่มัน
เขาไปนะเขาฮอนวุ่นโลด
ลาบปลานี่กินกับข้าวเหนียวพี่น้องกับผักกระเดานี่เข้ากันคักเด้
ไปนะ
ก็ไม่ผมได้นอนเหมือนเหรอ มือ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 แรกนะใครเนี่ยได้นอนกลางเว้นหลายชั่วโมงมือนี้ได้นอนแค่ ชั่วโมงสองชั่วโมง อย่างก็ลอยอยู่ตัว
เออจังหน่อยได้ลูกให้มึง
บ่ได้นอน
เออบ่ได้นอนนะเมย จังหน่อยย่างก็เจอ
ได้นอนดีหนึ่งบ่
ซอบไว้เฮ็ดก็คิดซะว่า เออลูกเพิ่นน่ะ
จำไว้
ว่ากันที่มาสอบ ติดกัน
เรากินบ่
สบายพี่น้อง
ได้ลูกแห้งนักกว่าหมูอีกเนาะท
อืม
อย่างเขานั่งลูกไห่บุหิวนม
ำเป็นปีสองปีกว่าสีอันนั้น
มันเป็นสองสามมือเลย
ไปทางไหนเลย
สิเลี้ยงอะลำบากจนจนย่าง
ไผผู้มันบ่ฮู้เนี่ยในการให้หั่นล่ะ
เมื่อจะไปเป้า
จะแจ้งหายนะคือหายแต่หัวแรงคือแจ้ง
ให้จนแหล่เคี้ยวดำๆเขาหรอก
หายแบบ
ให้จนสิขาดใจตายหั่นเด้อ
มันหายกันไหน
เป็นหยัง
จักโมโห
ให้
เหมือนพี่มาหยอกว่ะ
ไปเบิ่งน้ำมันหมอแบบ
บ้านยังไงต้องคนไม่เลี้ยงเนี่ย
กำเริบ
ยายรวยแล้วเลี้ยงลูกเนี่ยเรามีป่าน
จนนี่ป่านี่ป่า
แซ่บ
เลี้ยงลูกเนี่ย
นี่ป่าจังจังเศร้าปะนี่
เย็นแม่เลี้ยง
ผูกให้ผู้อื่นผูกเป็นลูก
บ่เห็นบ่อยเมย
ผูกยังเก่าแล้วมันห่อนแม่
ยายรวยนะให้คนอื่นเลี้ยงก็แบบนี้นะได้แบบเราบ่ต้องอยู่นะมันกลางคืนชั่วโมงยามนอนนี่คือมันออกมาออกมาเลยมันแผลยังหน่อยแผลลูก
สรุปยายรวยกินลูก
กินลูกบอกง่ายๆก็ได้
ห่อนมันลน
มันหอมลมมันหายอยู่บ่ได้
พกมันใช่แล้วเจียบุกก
คนในนี่ต้องแบบป้ายคนอื่นเลี้ยงบ่ต้องเลี้ยงลูกคันคือเจ้านี่คือสิป้ายแม่จนบ่ได้แม่เจ้าแข็ง
เพราะฉะนั้นไล่แม่นี่
นายแม่นี้
ให้แม่ไปอยู่ห่างนา
นี่ให้แล้วว่าพื้นก็อยู่กันอยู่ทางใบแล้วเอา
กูให้กันสบายแล้วเราอะ
มันแพ้
เอาแล้วมันหาย
มันหาย
เจ็บได้ปลาคือเก่า
แล้วคนแข็ง
แล้วเชื่อ
ไม่แม่
สบายเลย
เราเลี้ยงลูกเนี่ย
คือบุกไปเป้าจ้ะ
เราเหมือนจะเป่า
ไปเป้านะจังได้เลี้ยง
จังว่าเปลี่ยนชื่อใหม่
เป้าแล้วจะ
ให้มีพ่อเลี้ยงนั่นเด้
จังได้เลี้ยงทุกทับ
ก็ทำมันก็มองยั่งแล้วแต่ผู้ผู้พกยังตาย
พอเท่าอีปานเด้
จะคือมาสั่ง
หักเลี้ยงลูกใหญ่
เศร้าน่ะมันบ่เศร้ามีแต่คมไว้ซื่อ
คมไปเยอะ
คันเฮาไปย่าไปคมแล้วมันก็คือ
คือนี้
มันคมไปเรื่อยๆพวก
ไม่เอาคมอะ
นั่นคือความเสื่อจากประสบการณ์จริงของอีแม่พี่น้อง
อยู่กันก็เฮาก็ฮู้กัน มันหอยมันลงข้างขึ้นๆอยู่
ลูกเอื้อยคอยนึกอะไรนะ
มันบ่งอยู่อย่ารวยจะหมดแบบมันชินมันสิบ่งมันบ่งอยู่
เจ้ตุ้ยตุ้ยนะจนเนี่ยพอยังแม่ใหญ่ผมว่าผูกแขนเอาเป็นลูกเพิ่น
เนี่ย
ทางระยะ
น้อยคือว่าคันลูกบ่สบายมันจังบงกับกับเจ้าของสิเป็นนั่นเป็นนี่แต่บงกับลูกบ่สบาย
ตุ้ยตุ้ยนะคันตีแม่นะแต่งคันหาย่อมรถเพราะยังพอยังแม่เพิ่นว่าพระอินทร์มาเกิดเรื่องยากคือยังจนในแต่งคันน่ะเป็นลูกเพิ่นจนมอบให้เพิ่นเพิ่นผูกแขนเอาเป็นลูกเพิ่น
จอยหวนบ่เสื่อ
บางท่านนี่นะบางท่านมีกับเทวดามาเกิดเว้นว่าเขาเอิ้นลูกเทวดา
บ่ได้ แต่บอกกี้ยังน้อยแม่ตีเราเราเลี้ยงวัวไข่โอ้ยทำไมมือ
ตุ้ยนตีแล้วก็ไข่ได้แต่
เพิ่งหูความลับยายรวยตีข่อยจนไข่แตกคำเอ้ย
มันฮ้อน
แต่งคำยอมเลยแล้วตุ้ย
บ่ตีไผกับบ่ได้ฮ้อนมันฮ้อน ตีลูกกับบ่ได้มันฮ้อนมันลนมันไข่โลด
เรื่องลูกแล้วก็ติเลยหันติแต่มันขาย
อย่าได้อย่าไปตีลูกได้โมเมนต์เนวเป็นยัง
เบียดเพศหยอกก็บ่ได้เห็นได้ก็คือเห็นเขาเห็นหยอกนี่ก็บ่ได้แพ้
แต่บุญทำ
มันจะสร้างไก่ตัวได้ขึ้นเงินเลยไปรวยตีเด้อบัด
เป็นแม่ตี
เซ็ตแล้วเหรอ
อยากไก่
อยาก
งัก
ไอ้ที่ไปตีมันขี่แดกใส่
มีช่วงคู่หนึ่ง
ตัว
ช่วงอยู่กับ
ช่วง
ก็สิหูอยู่กับเด้
แม่
มันฮ้อนแล้วมัน
เป็นป่านเป็นผีแมงวัน
มันออกบ่ได้มันฮ้อนไผอะมันจะ
มีปากมีกระสีแมงวันไปด้วยลองเอาไปอบเบิ่งบ่
ปานนะคะนะเลยนะ
แต่ในมันเบ้ง
บ้า
ลวกขูดออกแล้ว
หลายเนี่ย
จะปลูกผักแถวหมู่น่ะมันลามไปกันนะ
เรื่องทั้งหมด
เห็ดข้าง
นี่สิทอง
จะงามมันหยาบ
ในมันใหญ่บักหนาหนึ่งไหมไปตามมาขัวเก็บ
อืมนั่น
พอเก็บวัดจีหาในเลยมันมันหนาในมันบักหนาใหญ่เลยพอเก็บมันมัน
แต่ตัวนี้แต่ว่าเขาไปอบแล้วเขามาขาย
คือกะเป็นนาบ่
โอ้ยแต่เก่าแต่ยังน้อยมาขัวกินได้ในมังอืน
มันสิหวาน
ในมังอืนน่ะแซ่บได้มาขัวกินแต่เก่า
ปลูกใช้แถวให้ผลิต
อ่าเป็นข้างบ่เนี่ย
เห็ดข้างมันจะงาม
คือมักอือเฮานี่แหละเฮ็ดข้างก็ได้ล่ามดินก็ได้มักอือเฮาก็คันปลูกขึ้นต้นไม้ก็ขึ้นหัว
เห็ดข้างมันจะงามมันมาจะมาปั้น
เบิ่งอะไรคือเขาเห็นข้าง
แต่พันธุ์อันสีส้มน่ะก็มี
จะหมังโม่เขายังให้ข้างเฮ้ย
สีส้มมันเนี่ย
เฮ้ยหมังโม่
แต่นี่เป็นสีเขียว
คุณเขาให้
มักเล่นกาเป็นข้างขึ้นปลูก
บางครั้ง
มันเกิดงาน
มักเล่นมันคือ
มักโม่เขาก็เฮ็ดข้างกันแล้ว
เขาปลูกคืองาม
เขาปลูกข้างกันแล้วก็เอาไว้ข้างเทื่อละหน่วยสองหน่วย
ไปที่ดูเห็ดข้างเนาะ
มันไปกินกุ้งเบื่อหรือเปล่า
เขาเบื่อกุ้งมันกินโล
เขาเห็นข้างแบบว่าให้มันตึงพบเขาย่างรอดมันจะหมากมันจะอยู่ทั้งพื้น
เดี๋ยวสิ
ทำกับบอกกินข้าวกินน้ำครับ
ก็อับนาเนื้ออันน้อยๆว่า
เพราะเป็นนั่น
กินได้ไหมกุ้งทำครับมันมีแก้วบ่
นา
บ่หิวเขา
กินลาย
สิตัดก่อนยังแถมยังเหี่ยวไว้ เห็นบวกบวมออกเบิดสุนัย จองมือออก
เออจะน่าจะไว้
ดังในจนแต่ละข้างละ
เดี๋ยวไอ้คุ้มน้ำเครื่อง
เออหมกบวบมีคนโฮสให้อยู่คำเนี่ย
โอ้ค่อยๆ
มันก็โค่นคือกันแหละ
มันไม่ค่อยสนใจ
ไปไปแซมบ่บ่ออก ออกน้อยเดียว บ่ได้แช่น้
มื้อนี้ครับบ่บ่มีลมเนาะ คือสิเงียบๆลมบ่มีเลย
เอา
เงียบคักยัง
บ่ค่อยน้ำเลยหน่อย
ำแต่เขาทำมาเนาะ
อืมว่าน
ก้อยกุ้งแน่เนาะ ผัก
ข้าวห่อนได้เขาจะไปเอาปลาเบิดก่อน
ปลาใส่
ผมน้ำหนาวเฮแล้ว ปลาของกรอบ
มันกูกินกระดอน
อดเห็นไหมพุงฉันนี่พุงฉันเนี่ย
หยุด
เลือกมาแบบนี้กูนะ
นี่ก็บอกกินได้ลายมือแล้วกินเขาเด้อ
เออพอแรงบัดเดิกมาหิวไปให้เขากินลายบัด
โอเค เมื่อคืนก็หิวข้าวไปนั่งเย็นกินนั่งช่องน้ำต่อน้ำจ่าแล้วเขาก็ขึ้นนอน
ทั้งมือในหิวลูกมันนั่ง
นอนมารับดอกมันไม่หิว
หิวโอ๊ยเนาะ แบบมานั่งยังเหยาะก็บ่ได้มันแหนเป็นดังจางค่ะ แบบมันเข่ากับท้องนะนั่ง
อ้วนแห้งบ่จนกินดู
นั่งท้องมันไขมันมันออกมันก็บ่ได้อ้วนอะไรดอกไขมันมันเถาะหน้าท้องมันออก
เขายังจะกินต่ออยู่ป้าของไผ่ผม
เออคือนางใหม่
แต่เขาชุบคนคือหมักกุ้งใช่หรอก
เจมซีจีนาง
ดาวด้วย
เมื่อคืนก็พากันนำมัน
เขากินกุ้งดูเด็กน้อย
เนี่ยเขาปล่อยออกไป
เขากินดูแล้วเขา
ที่มันพอใจ
ก็หนังพิงไฟ
ในกอกหมู
มือในแป้งได้ก็บอกมาเผาจ้ะ
เขายังกินมา
เล่นเกม
คืนพากันจีนางจีอันค้ายังก็
แม่ดึงเชือกนะ
ค้าแบะปลายัง
ทำงัว
ปลางัว
ดึงน้ำเพื่อน
เห็
เอาเชือกมาดูบ่ไม่ใช่เชือกนะ
เจาะมันใหญ่
แรง มันสิจีเขาจี้มันว่ามันแซ่ลงเลย มันไทย
ฮะ
หลักเขาแม่มาจีน
แขวร้อนบ่จ้ะ
ดังอยู่หันข้านดัง
ถ้าเก่าเข่าบัดเดงเลย
พูดอำนันแล้ว
เฮ้ยทำมักเบ่งนี่เจ้ากาไปหอยใช้รถนะปะ
บูชา
ใช้ในป้ายข้างหน้านะ
ไอ้อ้อย แต่ว่ามีสีโหดดึงเขียวออกยังเด็ก พอละพอละ
เจ้ามัน
เห็นไหมไปหาไหว้พระนะ
ไปอาบน้ำก้อนก็ยังมานะน้ำเขาได้อาบ เอาดึงแขวให้บักจอยในในดีลง
บ่
ทำนอนหลับก่อนนะ
บ่
แดงดึงลงรถ
มันอันเชือกตัวมันใหญ่
เอ็ด
เชือกมีลงไหมกุบก
โคกไม่ใส่
อืมมีแฮง
เอาเชือกมีลงน้อยนะครับมันจะ
พี่น้องจ้าเดี๋ยวมาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศโดยแซมมีเด้อเนาะพอกันคลิปหน้าพี่น้อง
มาผูกกันไม่ก้อนนี่แหละดึกไป
สบายดี
สบาย
กินข้าวอยู่หน้าช่องข้ามือนะ